เห็นด้วยเลยครับ เราต้องเรียนรัดต้องพึ่งพาตนเองให้มาก และต้องอาศัยการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างชาติ ซึ่งจะทำให้เราไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้น และที่สำคัญรัฐบาลต้องให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี การซื้อจะไม่มีวันสิ้นสุด แต่เราจะหยุดก็ต่อเมื่อเราผลิตเองได้เท่านั้นครับ มีใครที่จะสนับสนุนเทคโนโลยีการต่อเรือขนาดใหญ่ เทคโนโลยี CIS เซนเซอร์ ระบบอาวุธ ระบบต่างๆที่อยู่ในเรือ ระบบเหล่านี้ไม่มีอยู่ในประเทศเลยครับ มันอาจจะเป็นก้าวที่ยากลำบาก ถ้าเราไม่เริ่มก้าวเดิน เราก็จะกระโดดไม่ได้ แค่เดินเดินแทบไม่ได้ แล้วเราจะกระโดดได้ยังไง เราต้องก้าวทีละก้าวไปข้างหน้า การต่อเรือเองภายในประเทศ มันต้องมี3ส่วน 1. ความต้องการ ไม่มีความต้องการใครจะต่อเรือให้ แต่กองทัพต้องการ เทคโนโลยีเป็นส่วนที่จะทำให้เรือฟริเกตเกิดขึ้นได้ ปัจจุบันประเทศมีเทคโนโลยีที่จะทำให้เรือฟริเกตเกิดขึ้นไหม ต้องมีตัวเรือ เครื่องยนต์ ระบบอาวุธ ระบบเซ็นเซอร์ ระบบสื่อสาร นี่คือเทคโนโลยีที่จะต้องประกอบเป็นเรือฟริเกต 3. ถ้าเราจะทำในประเทศจะต้องมีผู้ประกอบการ3ส่วนนี้ต้องคุยกัน ถ้าเราจะทำในประเทศให้มันเกิด เราจะทำยังไง กองทัพเรือ ผู้ประกอบการ เทคโนโลยีจากต่างประเทศพร้อมจะถ่ายทอดให้เราไหม เราเริ่มต้นต่อเรือตรวจการขนาดเล็ก ตรวจการไกล เรือระดับนี้ภายในประเทศเราทำได้แล้ว เครื่องยนต์ ระบบอาวุธ เรายังนำเข้าจากต่างประเทศ ครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของบิ๊กแมวเป็นบทสัมภาษณ์ที่มีแนวความคิดได้ดีมากๆ หากว่าไทยสามารถทำเองได้จริง อย่างที่ท่านได้พูด ถ้าไม่เริ่มก้าวแล้ว เราจะกระโดดได้ยังไง ต่อให้ก้าวแรกเป็นก้าวที่ลำบาก อย่างน้อยเราก็ได้เริ่มก้าวแล้ว ไม่เริ่มที่จะผลิตพัฒนาการต่อเรือฟริเกตใช้เอง เราก็คงจะต้องซื้อเรือรบพร้อมเทคโนโลยีแบบนี้ไปเรื่อยๆ แน่นอนครับ เครื่องยนต์อาวุธที่จะมาติดในเรือ เทคโนโลยีการสื่อสารบนเรือ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ หากว่าไทยเราสามารถทำหรือผลิตสิ่งเหล่านี้ได้ ก็ถือว่าเราได้ก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะกระโดดไปด้วยทุกเวลา มันก็จะไปสู่การต่อยอดการผลิตเรือรบในชั้นสูงต่อไปอีก เราสามารถผลิตเรือรบที่มีสมรรถนะสูงขึ้นไปอีก อย่างเช่น เราอาจผลิตเรือรบที่มีขนาดใหญ่ขึ้น มีระวางขับที่เยอะขึ้น มีอาวุธประจำเรือที่ทันสมัย สามารถรบได้3มิติ ส่วนตัวเรือเป็นแบบสเตล อาจพูดได้ว่าหากว่าเราสามารถผลิตเครื่องยนต์เรือ เทคโนโลยีมาใช้ในเรือเอง เรดาร์ ระบบอาวุธประจำเรือที่มีสมรรถนะสูง โดยไม่ต้องพึ่งพานำอาวุธเหล่านี้จากต่างประเทศ ผมเชื่อว่าไทยเราสามารถพัฒนาไปสู่เรือรบขนาดใหญ่ หรือเรือรบแบบสเตล ก็จะทำได้ แต่สิ่งที่สำคัญอย่างมากไทยเราพร้อมที่จะจัดสรรงบประมาณให้กับกองทัพได้หรือไม่ ในการคิดค้นวิจัยพัฒนารวมถึงการผลิต ที่จะนำไปสู่การนำเอามาประจำการในกองทัพ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วจำเป็นต้องใช้งบประมาณอย่างต่อเนื่องในการคิดค้นวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีระบบอาวุธ ระบบสื่อสารระบบเซ็นเซอร์ ตลอดถึงเครื่องยนต์ เราเองต้องผลิตได้เองทั้งหมด 100% เพื่อที่จะนำมาประกอบเป็นเรือรบที่เราผลิตใช้เองในกองทัพ 100% สรุปง่ายๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืองบประมาณ จากบทให้สัมภาษณ์ของบิ๊กแมวก็มีท่านผู้ชมได้แสดงความคิดเห็นกับแนวความคิดนี้เช่นกันครับ ความคิดเห็นแรกจากท่านผู้ชม ขอสนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับกองทัพเรือครับ ประเทศไทยควรทำตั้งนานแล้วครับ พม่าเกาหลีใต้ มีสงครามตามหลังไทยหลายปี สุดท้ายพวกเขาก็ทำก่อนเรา ใช่ครับ เอาว่าทำตอนนี้ก็ถือว่าไม่ช้าเกินไปครับ เราต้องลดการนำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศ และหันมาพัฒนาในประเทศอย่างจริงจัง พึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมก็เชื่อ ประชาชนท่านผู้ชมที่สนใจในเรื่องนี้ ก็มีแนวความคิดเช่นกัน มีแนวความคิดเห็นด้วยกับการที่กองทัพเราจะเริ่มก้าวแรกในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของเรา ความคิดเห็นที่2นะครับ คิดแบบนี้เยี่ยมเลยครับ แต่ขอให้ชั้นภูมิพลมีคู่แฝดด้วยนะครับ อย่าชั้นละลำเลยครับ เจรจากับเกาหลีดีๆ คงจะได้ครับ อย่างน้อยชั้นภูมิพลลำที่2ไม่ได้ต่อเองทั้งหมดขอติดระบบที่เราก็ยังดีครับ ส่วนชั้นใหม่ขอให้เริ่มกับเรือชุดใหม่ไปเลยครับ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ได้เองนับจากศูนย์จากหนึ่ง เพราะความรู้เทคโนโลยีของทั่วโลกก็รับต่อๆกันไปต่อยอดทั้งสิ้น รวมทั้งระบบการศึกษาอย่างเป็นทางการของทุกประเทศทั่วโลก ก็เป็นระบบเรียนลัดเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นทั้งสิ้น มันก็จริงครับ องค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีสามารถ มีได้หลายทาง เช่น การเรียนรู้พัฒนาวิจัยด้วยตนเอง 100% แต่ความรู้เหล่านี้เราเองก็สามารถขอรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจาก พันธมิตร หรือขอซื้อลิขสิทธิ์ เทคโนโลยีมาพัฒนาใช้งานต่อภายในประเทศได้ ผมก็ว่า ก็ถือว่าเป็นการก้าวที่ไม่ได้ช้าอย่างที่คิดครับ คิดเห็นต่อมานะครับ มันไม่ใช่แค่ต้องก้าวเริ่ม แต่มันต้องเริ่มกันทุกภาคส่วน ถ้ายังอยากจะให้ประเทศไทยไปข้างหน้า ความมั่นคงในประเทศมันต้องมี มันถึงจะทำให้ความเชื่อมั่นมันเกิด โดยเฉพาะคนในชาติสนับสนุนอยู่แล้ว อะไรที่ดีต่อชาติบ้านเมือง เห็นด้วยเลยครับ เราต้องเรียนรัด ต้องพึ่งพาตนเองให้มาก และต้องอาศัยการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างชาติ ซึ่งจะทำให้เราไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้น และที่สำคัญรัฐบาลต้องให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี การซื้อจะไม่มีวันสิ้นสุด แต่เราจะหยุดก็ต่อเมื่อเราผลิตเองได้เท่านั้นครับ ฝันมานานว่ากองทัพเรือต่อเรือฟริเกตได้เอง อยากให้ฝันเป็นจริง เห็นด้วยที่สุดครับท่าน เห็นด้วยครับ ควรจะเริ่มนานแล้ว ประเทศไทยต้องขอขอบคุณท่าน ลุงบิ๊กแมวครับ สนับสนุนครับ ค่อยๆพัฒนาระบบเรดาร์ ระบบอาวุธ Data Link เชื่อมกับตาทิพย์บนท้องฟ้า ดีสนับสนุน เห็นด้วยทั้งตัวและใจครับท่านบิ๊กแมว ครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นของท่านผู้ชมที่ได้ฟังนะครับ ท่านบิ๊กแมวให้สัมภาษณ์ไว้ ทุกคนก็มาแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยกับการที่ เราจะเริ่มก้าวแรกนะในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารเองภายในประเทศ ทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุน ขอรัฐบาลสนับสนุน คนในชาติพร้อมยินดีและสนับสนุนทุกๆคนครับ